สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ คือคลิปฝึกจำอักษรคาตาคานะค่ะ ฉบับแก้ไข ทำไมถึงเป็นฉบับแก้ไข ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยลงคลิปไปอะนะคะอ่าพอดีว่ามันจะมีบางคำหรือบางตัวที่มันยังเป็นอักษรฮิรางานะอยู่ค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งมากๆเลยนะคะ ที่เตือนเข้ามา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอักษรคาตาคานะหน้าตาเป็นยังไง เนี่ยนะคะ ทั้งหมดนี้คืออักษรคาตาคานะค่ะ อ่านออกเสียงเหมือนกันกับฮิรางานะเลยนะคะ ต่างกันตรงที่ตัวอักษร ซึ่งอักษรคาตาคานะเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเขาจะเอาไว้ใช้คำเกี่ยวกับคำศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เขาก็จะเขียนเป็นอักษรคาตาคานะค่ะ เพื่อให้ได้รู้นะคะ ว่าศัพท์คำนี้มาจากภาษาต่างประเทศ แต่บางครั้งเด็กวัยรุ่นก็ชอบใช้เป็นอักษรคาตาคานะกัน เพราะว่าอาจจะดูเก๋กว่าประมาณนั้นนะคะ เป็นค่านิยมเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวอ่านตามก็ได้นะคะ อะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุ เค โค ซะ จิ ซึ เซ โซ ทะ จิ จึ เท โท นะ นิ นุ เน โน ฮะ ฮิ ฮึ เฮ โฮ มะ มิ มุ เม โม ยะ ยุ โย ละ ลิ ลุ เล โล วะ โอ อึ เดี๋ยวไปเริ่มจำจากหมวดแรกเลยนะคะ ก็คือเนี่ยนะคะวรรคอะนะคะ ทุกคนดูนะ อะ อิ อุ เอ โอ ให้เวลาดูแป๊บหนึ่งนะคะ อะ อิ อุ เอ โอ มาเลย อะ อิ อุ เอ โอ อิ อุ อะ เอ โอ อุ คือจะให้เวลาทุกคนพูดออกมานะคะ เอ อิ อา โอ อีกรอบนะคะ อา อิ อุ เอ โอ ต่อไปเป็นวรรคขะนะคะ ขะ คิ คุ เค โค ขะ คิ คุ เค โค มาเริ่มกันเลยนะคะ ขะ คิ คุ เค โค ขะ คิ เค คุ ขะ คิ โค คุ เค คิ ขะ อีกรอบนะคะ ขะ คิ คุ เค โค ต่อไปเป็นวรรคสะนะคะ สะจิซึเซโซ สะจิซึเซโซ มาเริ่มกันเลย สะ ชิ ซึ เซ โซ ซึ สะ เซ โซ ชิ ซึ โซ ซึ เซ ซาจิซึเซโซ ต่อไปค่ะวรรคทะนะคะ ทะจิซึเทโท ทะจิซึเทโท มาเริ่มกันเลยค่ะ ทะ จิ ซึ เท โท เท โท ชิ ทึ เท อ่ะ โท ทะ เท ชิ ทะ ทะจิทึเทโท ต่อไปเป็นวรรคนะนะคะ นะนินุเนโน นะนินุเนโน พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลย นะ นิ นุ เน โน นิ นุ เน นะ นิ เน โน นุ เน โน เน นะ นิ นุ เน โน ต่อไปวรรคหะนะคะ หะ ฮิ ฮุ เฮ โฮ หะ ฮิ ฮุ เฮ โฮ หะ ฮิ ฮุ เฮ โฮ หะ ฮุ โฮ เฮ ฮิ หะ ฮิ ฮุ เฮ โฮ ต่อไปวรรคมะนะคะ มะ มิ มุ เม โม เริ่มเลยนะคะ มะ มิ มุ เม โม มิ มุ มะ มุ โม เม มุ มิ มะ มิ มุ เม โม ต่อไปจะเป็นวรรคยะนะคะวรรคยะ โอเค ยะ ยุ โยวรรคนี้มีแค่สามเสียงนะคะ ยะ ยุ โย ยะ ยุ โย ยะ ยุ โย ยุ โย ยะ ยะ ยุ โย ต่อไปนะคะวรรคระนะคะละลิลุเลโล ละลิลุเลโล ละ ลิ ลุ เล โล ลิ ลุ ละ เล ลุ ละ ลิ โล ละ โล ละ ลิ ลุ เล โล ต่อไปสุดท้ายท้ายสุดนะคะสามตัวสุดท้าย วะ โอ อึน วะ โอ อึน วะ โอ อึน โอ วะ อึน โอ วะ อึน ค่ะ วะ โอ อึน อย่าลืมไปฝึกจำกันนะคะ อักษรคาตาคานะสำคัญมากเหมือนกันนะคะ อักษรในภาษาญี่ปุ่นสำคัญทุกตัวอักษรนะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องได้ใช้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Foxky JP ค่ะ